วันนี้จะ ไล่ตัวกิเลส คือชี้ตัวกิเลสให้เห็น กิเลสมันมีหลายชั้น คนเรานั้นพากันกลัวนักกลัวหนาตัวกลัวตัวกิเลส แต่เราพากันกลัวกิเลสนะแต่เอากิเลสมาใช้ ตกลงเลยกิเลสเป็น นายเรา กิเลสใช้เรา ไม่ใช่เราใช้กิเลส คนเราไม่รู้จักกิเลส จึงต้อง ยอมเป็นทาสของกิเลสให้กิเลสใช้เรา กิเลสไม่ใช่อยู่ที่อื่นที่ไกล คนเราเกิดขึ้นที่ตรงไหนนะกิเลสเกิดขึ้นตรงนั้น ไปอยู่ตรงไหนกิเลสอยู่ตรงนั้น ขอให้มีตัวขึ้นมาเถอะ ตัวคนเราพอเป็นตนเป็นตัวขึ้นมาก็เป็นตัวกิเลสไปในตัวเลย กิเลสนี้ถ้าหากว่ากิเลสอย่างหยาบ ก็ มันบังคับให้เราหรือใช้เราให้ได้รับทนทุกข์ทรมานมาก หากกิเลสละเอียด มันก็ใช้ให้เราได้รับทนทุกข์ทรมาน น้อยหน่อย ตกลงว่าถ้าหากกิเลสเป็นนายแล้วไม่มีความสุข กิเลสดีสุขขึ้นมากหน่อย กิเลสร้ายทุกข์มาก ตราบใดยังไม่พ้นจากกิเลสแล้วก็ยังไม่พ้นจากทุกข์อยู่ตราบนั้น จับหลักเบื้องต้นให้ได้ ตัวของเราคือตัวกิเลส เราจะพากันหนีจากกิเลสโดยวิธีต่างๆ อย่างการเข้าวัดก็กลัวกิเลส จึงค่อยหนีเข้ามาวัด มาบวชเป็นชีเป็นเณรเป็นพระขาวก็ดี มาเป็นพระเป็นสงฆ์ก็ดี แม้แต่พระเที่ยวธุดงค์ เข้าไปอยู่ในป่ากิเลสมันยังตามไป คนกลัวเสือกลัวหมีแต่กิเลสนั้นไม่กลัว มันยังบังคับคนเหนือคนอีกซ้ำนี่เรื่องกิเลสมันมีอย่างนี้แหละ เรารู้จักแต่อาการของมันแสดงมาภายนอกหรือบางคนยังไม่สามารถรู้จัก อาการของกิเลสเสียซ้ำกิเลสที่มันแสดงอาการออกมานะเข้าใจว่าเป็นของมีหน้ามีเกียรติ เป็นของดีเด่น อย่างเราจะเห็นได้ แสดงความมีความรวย แสดงความสวยสดงดงามแสดงความเป็นหนุ่มเป็นสาว แสดงวิชาความรู้ว่าตนฉลาดเฉียบแหลม อะไรต่างๆความไม่มีโรคมีภัยไข้เจ็บ แม้ที่สุดแต่แสดงอาการความโกรธกริ้ว หน้าเป็นยักษ์เป็นมาร ก็ยังสำคัญว่าเป็นของมีหน้ามีเกียรติเหนือคนอื่นอีกด้วย นี่กิเลสมันแสดงออกมา เพราะคนเราไม่รู้จักตัวกิเลส แล้วเมื่อไม่รู้จักตัวกิเลสก็ไม่ทราบจะไปชำระกิเลสได้ยังไง จะไปอยู่ไหนอยู่ไหนมันก็ไม่เมื่อไม่รู้จักมันก็ไม่ทราบจะไปชำระมันได้ยังไง กิเลสมีที่เกิดคือที่เกิดที่ใจ ใจนั้นมันเอากิเลสมาเกิด คือมันมีความ ยึดความถือ เรียกว่าอุปทาน มีความอุปทานยึดมั่นสำคัญในสิ่งใดในภพใดชาติใดในภูมิใด มันก็ไปเกิดในภพนั้นภูมินั้นชาติ กำเนิดนั้น นั่นเนี่ยว่ากิเลสนำมาเกิด เมื่อกิเลสนำมาเกิดเช่นนั้นแล้วคราวนี้มันก็สร้าง ตัวกิเลส สร้างบ่อเกิดให้เกิดกิเลส คือสร้างตา สร้างหูจมูกลิ้นกาย สร้างใจ เป็นที่เกิดของกิเลส นี่ ที่เกิดมากขึ้นเท่าไหร่กิเลสมันก็มากขึ้นเท่านั้น ถ้ากิเลสถ้าหากว่าบ่อเกิดมันน้อยไป ต้องคิดดู ถ้าตาไม่มีตาไม่เห็นแค่อย่างเดียวมันก็หมดเรื่องไป มันจะไปรักไปชอบหรือไปเกลียดไปโกรธใคร ในเมื่อเห็นนั้น ไม่มี เรื่องหูมันหมดไปซะไม่มีใช่ มันมีแต่ตา กิเลสมันก็ค่อยน้อยไปทางหูไม่ได้ยิน นี่แหละ มันสร้างบ่อเกิดขึ้นมากมาย มันเก็บไปไว้ไหนล่ะเกิดมันไปไว้ที่ไหนกัน จนไม่มีที่เก็บที่ไว้ สร้างบ่อเกิดของกิเลสสร้างมามากๆทับถม ตัวของเรา จนมืดมิด ปิดปัญญา ไม่เห็นช่องหนทางที่จะออก ออกจากคุ้มขังหรือออกจากวงล้อมของกิเลส ทีแรกเหมือนกันยังว่าน้อยนิดเดียวนะ อย่างพามาเกิดนั่น คือความยึดความถือคือตัวอุปทาน พาให้เรามาเกิดตาก็ไม่มีหูจมูกลิ้นกายก็ยังไม่มี เหมือนกันไม่มีอะไรหรอก ทีนี้พอดีมาสร้างตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเท่านั้น มันเลย หุ้มห่อปกปิดหมด เลยไม่ทราบอะไรไม่ทราบอะไรต่ออะไร งั้นไหนรู้จัก บ่อเกิดของกิเลส ยังพูดถึงตัวกิเลสยังไม่ทันถูกตัว ที่พูดนี่พูดแต่บ่อเกิด ตัวกิเลสแท้นั้นเกิดจากใจ นั่นเบื้องต้นมีที่ใจแห่งเดียว ฉันต่อมาสร้าง อายตนะทั้งหก เลยมากขึ้น ที่ท่านแสดงอาการของกิเลสตัวกิเลสยังพูดไม่ถูก ความโลภความโกรธความหลง อันนี้เป็นอาการของกิเลส เรียกว่า มูลฐานของกิเลส ถ้าเกิดความโลภแล้วบานปลาย นี่มันเอาตานี่ไปใช้ ที่มันจะบานก็ดี พอไปเห็นสิ่งใดที่ต้องการและปรารถนา จิตใจจดจ้องมองในสิ่งนั้น ให้ยึดให้มั่น ในสิ่งที่ชอบก็ชอบอกชอบใจถึงแม้จะปิดตาแล้วมันก็ยังปรากฏอยู่ภายในใจเพราะ มันสร้างขึ้นที่ตา แล้วมันไปฝังไว้ที่ใจภายในใจ ถ้าสิ่งมันไม่ชอบก็ตรงกันข้าม มันก็ไปฝังไว้ที่ใจเหมือนกัน ถึงจะปิดตาแล้ว มันก็ไม่พอใจ เรียกว่าความโกรธ ความโลภคือมันอยากได้ พูดในที่นี้คำว่าโลภนั่นคือว่ามันไม่มี แล้วมันอยากได้ อันสิ่งที่มันเห็นน่ะ เอามาไว้มาเป็นของตัว เรียกว่าโลภ พูดเฉพาะในทางปฏิบัติเรียกว่าโลภอยากได้ของที่มันมีอยู่ในตัว อยากได้ของนอกจากใจ เอามาไว้ที่ใจเรียกว่าโลภ ในเมื่อโลภอย่างนั้นแล้วคราวนี้มันไม่พอแล้วคราวนี้ ได้เท่าไรก็ไม่พอ ได้มากเท่าไรก็ไม่พอ อย่างตาเห็นอย่างนี้ เห็นสิ่งที่เราต้องการและเราปรารถนา เราชอบใจรักใคร่ยินดี ติดหูติดตา ของอันเดียวเลยมากเพิ่มพูนขึ้น ที่จริงของอันเดียวแหละแต่เพิ่มพูนทับถมหัวใจ ติดมั่นอยู่กับใจ เรียกว่ามัน คือความโลภ ความโลภคืออยากได้อย่างนี้อยากได้มาไว้ของเป็นของตัวนี่เรียกว่าโลภ แนวทางปฏิบัติต้องเป็นอย่างนี้ ถึงทางปริยัติ โลภอยากได้ของคนอื่นก็ทำนองเดียวกันนี่แหละคือไม่ใช่อยู่ที่ตัวของเรา อย่างนั้นเป็นรูปอะไรสวยๆสดงดงามอย่างนี้แหละ ตัวของเรามันไม่มี ในใจนั้น รูปสวยๆสดงดงามเช่นนั้นเราไม่มี เราอยากได้รูปมันที่ของคนอื่นที่สวยสดงดงามมันนะหรือสิ่งอื่นที่วัตถุอันใดก็ตาม ที่มันไม่มีในใจของเราอยากได้โลภอยากได้นั้นมาไว้ในตัวในใจของเรา นั่นเรียกว่าโลภ การโลภ แล้วไม่พอแล้วค่ะนี่ มันจะพอได้ยังไงตา มันไม่มีที่เก็บหรอกมันเป็นได้เพียงผู้โลภเฉยๆนี่แหละ โลภอยากได้เฉยๆนี่แหละ มันไม่มีที่เก็บหรอก อย่างเราดูหนังน่ะ ดูภาพยนตร์น่ะ แต่ละฉากละฉากเนี่ยนั่งจนเหนื่อยมันพอที่ไหนหรอ มันไปเก็บไว้ที่ไหนกันก็ไม่ทราบ นั่นแหละความโลภ เอาตัวอย่างเฉพาะเรื่องภาพยนตร์ก็แล้วกัน การที่โลภมากๆนั้นนะ ทับถมหัวใจ จนไม่รู้ตัว นั่งดูจนไม่รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยก็ไม่รู้สึกลืมไป ขนาดนั่งพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมา ไม่รู้สึก พุ่นไปโลภเอารูปพุ่น นี่จึงว่า จนทับถมความทุกข์ลืมทุกข์ไป คือมันไม่คิดถึงเรื่องทุกข์ทั้งที่ทุกข์อยู่นั้น จึงเรียกว่าหลงทุกข์ให้มาเป็นสุข แทนทั้งที่มันทุกข์อยู่นั่นแหละแต่เข้าจะมาเป็นความสุขคือความโลภ ถ้างั้นโลภมันจะไปพระนิพพานได้หรือมั้งเห็น มันก็เปล่าเหมือนกัน คือไปไม่ใช่ของจริงเอาทุกข์มาเป็นสุข ถ้าเอาสุขเป็นสุขจริงๆมันก็จะถึงพระนิพพาน แต่นี่ไปเอาทุกข์มาเป็นสุข มันไม่ถึงพระนิพพานหรอก มันหลงอยู่ขนาดนี้เราจะไปถึงพระนิพพานได้ไง หลงของจริง นี่ว่าถึงเรื่อง ความชอบใจคือความโลภ ความโกรธก็เกิดขึ้นในที่นั้นน่ะ หากว่าสิ่งใดเช่นดูภาพยนตร์เป็นตัวอย่าง ฉากใดที่มันไม่ชอบใจไม่พอใจ ไม่อยากดู ทั้งที่เขาฉายยังไม่ทันหมด ม้วนน่ะ แต่ไม่อยากอยู่ดูไม่พอใจอยากดูม้วนอื่น นั่นคือความไม่พอใจได้แก่ความโกรธ งานนาเข้าก็เลยทำให้หงุดหงิดขึ้นมาภายในใจ แสดงออก ความโกรธ ทั้งโลภและโกรธนี่แหละ ตกอยู่ในห้องของความหลง คือไม่เห็นตามเป็นจริงอธิบายมาแล้ว มีเรื่องอกุศล เหตุให้เกิด บาปต่างๆคือความโลภ นอกนั้นยังมากมายหลวงหลายถ้าอันนี้ยังมีอยู่ภายในแล้ว อื่นๆอีกไม่มีที่สิ้นที่สุด อย่างดูภาพยนตร์ที่ว่านี้ ดูทุกคืนก็ได้ดูทุกนัดก็ได้ ไม่ได้ดูไม่สบายใจ ให้ได้ดูเสียจึงค่อยจะสบายใจ นี่คือความโลภ มันเกิดขึ้นอย่างนี้ ความโลภ ความโกรธความหลง ท่านแสดงไว้เป็นตอนตอน แต่ความเป็นจริงนั้นเป็นหมู่เดียวกัน ไปด้วยกัน อยู่ด้วยกัน อยู่ที่ใจของคนคนเดียวแล้วก็เกิดในลำดับกันต่อๆกันไป ถ้าเรามาปฏิบัติเข้าใจอย่างนี้ จึงจะเข้าใจทั้งเรื่องหลักธรรม ถ้าเราไปแยกเป็นส่วนโลภไว้ที่โน้นโกรธไว้ที่นี่ หลงไว้ที่โน้น เลยเข้าหากันไม่ถึงกันทุกทีไม่เจอหากันไม่เจอสักที เพราะไม่เห็นที่เกิดของกิเลส ถ้าเห็นที่เกิดของกิเลสคือใจ เห็นที่ใจในความโลภเกิดขึ้นดังอธิบายมาแล้ว ความโกรธความหลงเลยมาอยู่ด้วยกัน เกิดขึ้นในลำดับกันนี้ ไม่เคยมีตำรับตำราเลย คัมภีร์ไหนก็ไม่เคยโลภโกรธหลงแยกกัน ถ้าโลภแล้วต้องโกรธมีโกรธมีหลงทุกแห่งทุกหน ท่านจึงเรียกว่าอกุศล ละมูล มูลให้เกิดบาป คือความชั่ว คราวนี้ถ้ากุศลละค่ะนี่ ทั้งสามอย่างนี้ละหายไปเสียจากใจ โลภก็ไม่มี โกรธก็ไม่เกิด หลงก็เลยหมดไป ตัวอย่างทำยังไงอ่ะเราจะมองให้เห็นได้ กุศลมูลที่เกิดขึ้นได้ไง <coughs> อย่างเราเห็น สิ่งที่เป็นมงคล เช่นเข้าวัดเข้าวา เห็นโบสถ์วิหารเจดีย์ก็ดี เห็นพระพุทธรูปปฏิมากรและเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จิตใจของเราก็เบิกบานหายไปจากความเศร้าหมอง จิตใจผ่องใสเบิกบาน ความเศร้าหมองของใจไม่มี เราพยายามที่จะสนใจและศึกษา แต่ในหลักคุณงามความดี ไถ่ถามคุณงามความดีศึกษาถึงคุณงามความดี ในวัดในวา ในหมู่ในคณะผู้ปฏิบัติดีหรือในพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ความดีนั้นเข้ามาสิงอยู่กับจิตใจของเราก็เลยเบิกบานผ่องใส คือเพิ่มพูน ความดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อได้ทำดีแล้วก็อยากจะให้มันดีขึ้นมาเรื่อยๆโลภเหมือนกัน โลภในทางที่ดี ก็โกรธเหมือนกันโกรธในทางที่ไม่ดี ถ้าความไม่ดีเข้ามาแทรกก็ไม่พอใจก็โกรธเหมือนกัน แต่ว่ากำจัดความหลง คือความหลงที่ว่า เห็น ผิดเป็นถูกเห็นชั่วเป็นดีและเห็นดีเป็นชั่วมันหมดไปหมดไป มันกำจัดไปอยู่ในตัว ความโลภความโกรธเกิดขึ้น แต่ชำระความหลง ค่อยให้หมดสิ้นไป อันนี้กิเลสอย่างดี นำมาถึงความสุข ทำใจให้ผ่องใสและเบิกบาน นี่เรื่องกิเลสในทางที่ดี เพราะกิเลสในทางที่ดีนี่แหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะชำระกิเลสของเราให้ค่อยหมดสิ้นเปลืองให้สิ้นไปโดยลำดับ คือพยายามที่จะทำดีคือความโลภนั่นโลภเรียกให้ดีขึ้นไปโดยลำดับ เรียกว่า รักษา ความดีที่ไม่ทันดีก็จะให้ดีขึ้นมา มันดีแล้วก็รักษาไว้ไม่ให้ดีไม่ให้ความดีนั้นเสื่อมสูญไป ความไม่ดีนั้นละทิ้งแล้วก็กีดกันไว้คือความโกรธ ไม่ให้ความชั่วนั้นไหลเข้ามา ความไม่ดีนั้นแทรกซึมเข้ามาเรียกว่าโกรธ สมมติให้ไปโกรธซะ หากยังมีความหลงอยู่ก็พยายามที่จะชำระความหลงเพราะความหลงมันไม่หมดสิ้น เหตุนั้นจิตใจยังค่อยใสสะอาดเป็นโดยลำดับ นี่ อาการที่เราจะ คิดค้นหาตัวกิเลสคือความโลภโกรธหลงมันต้องคิดค้นด้วยประการอย่างนี้ด้วยวิธีนี้ เมื่อเราคิดค้นอย่างนี้เราจะเห็นตัวมันละ เรามาชำระความโลภความโกรธความหลงในทางที่เลวทราม ออกไปแล้วจิตใจผ่องใสเบิกบาน ยังไม่ทำบริสุทธิ์เต็มที่ แล้วก็เห็นเบิกบานผ่องใสขึ้นมา นั่นเห็นตัว ความโลภโกรธหลงที่มันหมดไป ถ้าหากมันมืดตะกึดเลย มองไม่เห็นอย่างโลภโกรธหลงในทางที่เลวทรามอย่างอธิบายมาแล้วโมหะเขาครอบงำมิดปิดมิดหมดเลย เลยไม่รู้เรื่อง เห็นชั่วเป็นดีเห็นดีเป็นชั่วไปหมด กิเลสในทางค่อยดีขึ้นมาโลภโกรธหลงในทางที่ดีขึ้นมามีมองเห็น เห็นดีเห็นชั่วเห็นผิดเห็นถูก คราวนี้เห็นตัวละเห็นตัวกิเลสละ แล้วก็จับตัวกิเลสแล้วก็พยายามที่จะชำระตัวกิเลส ที่จะฝึกฝน อบรมกิเลสที่มันดื้อด้นอยู่ให้มันค่อยเชื่อง หรืออบรมกิเลสฝึกฝนกิเลสอันที่มันยังหยาบคายนะให้มันค่อย อ่อนนุ่มนวลขึ้นมาให้มันละเอียดขึ้นมา เราจนกระทั่งอบรมกิเลสจนกระทั่งใช้กิเลสได้ เราใช้ในใช้กิเลสได้ ความโลภ คือพยายามที่จะสร้างความโลภ แต่ในทางที่ดีคือพยายามสร้างความดีไม่ให้ขี้เกียจขี้ขลาด ไม่เห็นแก่ความเหน็ดความเหนื่อยไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ความสุข พยายามที่จะ สร้างกิเลสนั้นดีนั่น ให้มันชินให้มันชำนาญในการ สร้างคุณงามความดีให้มันจนเป็นนิสัย ความดีนั้นเราจะ ความโลภอันนั้นอะ โลภไปในทางที่ดีโลภไปในทางที่ถูกในทางที่ เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่น แล้วโกรธคือกีดกันไม่ให้ความชั่วนั้นรั่วไหลเข้ามาเช่นความขี้เกียจขี้คร้าน หรือความเห็นแก่ตัว หรือความที่ ขี้เกียจเหน็ดเหนื่อยเรา โมนี่ กีดกันไม่ให้มันขึ้นไม่ให้เข้ามาที่นี้ จนกระทั่งเราอบรมฝึกฝนได้จนเป็นนิสัย มันก็ดีขึ้นมาทีคราวนี้ ความเป็นอยู่ความประพฤติปฏิบัติต่างๆมันก็สุภาพเรียบร้อย มันก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่นเป็นประโยชน์แก่ตนและเป็นประโยชน์แก่หมู่แก่คณะเป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนา นี่เราใช้กิเลส ฝึกหัดใช้มันจนได้อย่าไปทิ้ง ถ้าทิ้งกิเลสวันนี้เราไม่ทราบจะทำไมครับ กิเลสคือความอยากไม่เอาละ มันไม่อยากจะทำยังไงหรอ มันไม่อยากก็หมดแล้วสิล่ะ เลยไม่อยากเลยไม่อยากอะไรก็เลยหมด มาหัดความอยากให้มันดี คือความโกรธคือที่ไม่พอใจนั่น มาหัด อย่าให้มันโกรธ ให้มันโกรธในทางที่ละชั่วคือไม่พอใจในความชั่วเรียกว่าโกรธ ให้มันพอใจยินดีในคุณงามความดี นี่เอามาใช้อย่างนี้ ก็เราก็เลยไม่หลงแล้วคราวนี้ เอาความไม่หลงมาใช้แล้วคราวนี้คือรู้เท่า รู้ตัวกิเลสเห็นตัวกิเลส เห็นความดื้อด้นของกิเลส เห็นความเลวทรามของกิเลส เราละหัดท่านฝึกฝนอารมณ์ ความเลวทรามนั้นให้มันกลับเป็นคนดีกิเลสให้มันเป็นของดีขึ้นมา เราใช้ในทางที่ดี เช่นกิเลสในการที่ประพฤติเลวทรามฆ่าสัตว์ต่อชีวิตประพฤติผิดไม่ใช้จานไม่ดื่มสุรามีอะไร หรือ กิเลสที่มันพูด หยาบคาย พูดกระแทกแดกดัน หรือพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล กิเลสนะ มันบังคับให้เราทำ คราวนี้เราเอากิเลสนั้นมันพูดมันไม่ดีนั่น หัดให้มันพูดดี หัดให้มันพูดสุภาพเรียบร้อยให้มันทำสุภาพเรียบร้อย ให้มันนิ่มมันนวล หัดให้มันพูดให้มันเป็นที่น่าฟัง ให้มันเป็นที่น่าเคารพและนับถือ หัดพูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ให้มีหลักมีเกณฑ์มีเป็นสุภาษิต ผู้ใดฟังและผู้ใดคิดจับเอาไปคิดไปนึกเอาไปพิจารณาให้มันได้เกิดปัญญา นั่นเอากิเลสคือความไม่ดีนะมาหัดให้มันดีขึ้นมา แล้วก็มาใช้กิเลสมันจะเป็นประโยชน์ทันที ถ้ามีแล้วจะเอาอะไรมาใช้ ก็ย่างแล้วเขาเอางัวควายมาฝึกหัดนะ ให้ใช้การใช้ภาระธุระรับภาระธุระได้ เขาของไม่เลวนะของไม่มี ของไม่ดีนะเนี่ยคือมันยังไม่ทันดีเลยใช้การไม่ได้เนี่ย เอามาหัดจนกระทั่งใช้การใช้งานได้ นี่เรียกว่าเอาของมันมีอยู่มาหัดของไม่ดีมาหัดให้มันดี หรืออย่างทัพสัมภาระ เช่นไม้เป็นต้นที่อยู่ในป่ายืนต้นอยู่ในป่า เขาไปตัดมาแล้วก็มาเลื่อย เป็น แผ่นเป็นกระดานเป็นไม้สำเร็จรูป ก็ยังใช้ไม่ได้เขาต้องเอามาถูกบแล้วมาตัดมาปรุง ทำเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นบ้านเป็นเรือน ถ้าไม่มีแล้วจะเอาอะไรมาทำนะ เอาของไม่ดีนี่มาทำมันดีขึ้น จึงมาเอากิเลสมาหัดอบรมมันเป็นของดีขึ้น อย่างนี้เราไปเห็นของไม่ดีแล้วไปทิ้งเสียเนี่ย กิเลสไม่ดีไปทิ้งหมดเลยไม่เอาอะไรมันใช้ไม่ได้หรอกแบบนั้น ให้พิจารณาให้ดี คำนี้อาจจะไม่เคยได้ยิน ถ้าไม่คิดอาจจะไม่เข้าใจ เอากิเลสของไม่ดีนั่นน่ะมาใช้เป็นของดี จำได้เท่านั้นน่ะข้อสำคัญนะ เอากิเลสมาใช้เป็นประโยชน์ ยาพิษ อะไรก็ตามเถอะ ที่เป็นของเป็นพิษ เข้ามาปรับปรุง แทรกยา สามารถที่จะระงับโรคภัย กำจัดโรคภัยได้ ของเป็นพิษ มาปรับปรุงให้มันเข้าพอดีพองามมันถูกได้สัดได้ส่วน กลับกลายเป็นยาได้เหมือนกัน พริกขี้หนูนั่นเผ็ดเผ็ด มาแต่ใช้ปลายลิ้งน้ำตาออกคุณ เอามาทำน้ำพริก เอาเกลือใส่บ้างเอาน้ำปลาใส่บ้างอะไรต่างๆเนื้อมันเผ็ดหนักๆเข้ากับน้ำตาลใส่บ้าง เอามาผักไปจิ้มมันก็ยังได้ทานได้เลยเหรอ หรือไม่เช่นนั้นไป โขกใส่แกงพอดีพองามอร่อย ถ้าไม่มีพริกแล้ว ทานไม่ได้หรอก นี่ปรุง คือปัญญา ใช้ของไม่ดีให้เป็นของดี กิเลสเป็นของไม่ดี ถ้าหากเราไม่มีปัญญาทิ้งกิเลสแล้วเลยไม่ทราบจะเอา อะไรมาใช้หมดเลย ถ้าเราใช้กิเลสนั้นนะของไม่ดี มาปรุงให้เป็นของดีขึ้นมา กิเลสเลยใช้การงานได้ ตัวของเราทั้งหมด ดังอธิบายมาแล้วเรียกว่าเกิดมาเพราะกิเลสนำมาเกิดแล้วก็กิเลสฝังอยู่ที่ใจของเรา ทุกคนมีกิเลสคือโลภโกรธหลง เราจะหนีจากกิเลส หนีไม่พ้น และก็หนีไปก็ไม่ได้ประโยชน์ ถ้าเรามาปรับปรุงกิเลสนี่แหละให้ใช้ได้ กิเลสเลยเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและคนอื่น ตัวของเราเลยกลายเป็นของมีค่ามีคุณขึ้นมา เราทิ้งเสร็จแล้วเราหนีจากกิเลสไม่ทราบจะหนีไปไหน อันนี้เรียกว่า คนไม่มีปัญญา เลยทำตัวของตนที่มันมีอยู่แล้ว ของที่มันมีอยู่แล้วให้เป็นคุณค่าประโยชน์ขึ้นไม่ได้ อาโมคันตัสสะชีวิตตัง ชีวิตอันนี้เป็นของ เปล่าเสียจากประโยชน์ ถ้าใช้ไม่เป็น ถ้าใช้เป็นแม้แต่ เราเกิดขึ้นมาสักวันหนึ่ง แล้วตายไปก็ยังได้ประโยชน์ดีกว่าคนที่ใช้ กิเลสไม่เป็น ให้กิเลสบังคับ มีอายุอยู่ตั้ง100 ปี แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย สู้คนเกิดมาในวันเดียวใช้ชีวิตคือกิเลสนั้นเป็นประโยชน์แล้วตายไม่ได้ เนี่ยอธิบายถึงเรื่อง ตัวกิเลสบ่อเกิดนะเกิดกิเลส แล้วยังเพิ่มเติมอีกให้ใช้กิเลส ปรับปรุงกิเลสให้ใช้ประโยชน์ให้ได้ อย่าไปทิ้งกิเลสและหนีจากกิเลสไม่ใช่ของหนีและไม่ใช่ของทิ้ง